ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เฮ้ย วันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้นะครับ มีแกะตัวหนึ่ง ที่สามารถกินความฝันของคนได้ เขามีหน้าที่กินฝันร้าย แล้ววันหนึ่งเขาเห็นเด็กคนหนึ่งกำลังมีฝันดี เขานั้นขี้เกียจกินแต่ฝันร้าย จึงเริ่มกินฝันดีของเด็กคนนั้น จนเด็กคนนั้น ไม่เหลือฝันอีกเลย จบ แบบหลอนมาก จบสิ เนาะแล้วบอกจบไง What อะไรฮะ What อ๋อฉัน เป็นใครกันนะ แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ที่นี่มันที่ไหน เฮ้ยนายเตรียมตัวเสร็จหรือยัง นี่ตื่นขึ้นมาได้แล้วนะ ลองด้วยแหละตอนนี้ไม่มีของเลยนะ ถูกแล้วนะ โอ้ยขี้เกียจพากแล้ว เอ๋ มีอะไรเหรอ เปล่านี่ ก็แค่ เหมือนลืมอะไรบางอย่างนะ ลืมอะไรล่ะ เฮ้ย ไม่รู้แต่นี่ฉันพากมั่วพากมั่ว แต่ตอนแรกพากไม่มั่วนะครับ ตอนนี้เราพากมั่ว ขอไอแป๊บ <coughs> เอาละไปกันเถอะ เสียงเพลงน่ากลัวเนอะ นั่นดิ อยากรู้จริงใครสร้างเกมนี้ เกมนี้เป็นเกมแนว หลอนๆนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็นั่นดิ เป็นเกม RPG ด้วย RPG สู้กัน แล้วก็หลอนๆด้วย มันสองอย่างปนกัน เหตุเกิดที่ไหน <coughs> ขอให้นะครับ เฮ้อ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  ตูเข้าไปได้ยัง พูดมากครับ ผักเหม็น เราเข้าไป มีอะไรไหม ไม่มีนะครับแถวนี้ดูว่าจะไม่มีอะไร เราเข้าไปในประตูเลย อะไรล่ะเนี่ย โอ้ ไม่อยู่ ลองขึ้นไปข้างบนดิ นี่ต้องให้เรามาตามหาเนี่ย โอ้ย ไม่อยู่ ดูเหมือนมันจะให้เรามาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในโรงแรมแห่งนี้ นั่นไง ใช่ป่าวะ ใช่แน่เลย อะไรวะ ไม่ต้องจบแค่นี้อ่ะ ตือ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  เราออกได้ไหม ออกไปก็ไม่มีอะไร มันมีอะไรให้เราดูบ้างวะเนี่ย โห โอ้ skill เหรอ อ๋อ นี่นะ อันนี้จงติดมาหน้าตายครับ <coughs> เมื่อกี้มันเหมือนเป็นคำโกหก ของใครบางคน ดูเหมือนว่าโลกใบนี้ ถ้าใครพูดโกหกเราจะเกิด monster แห่งความโกหกขึ้นมาถือว่าฉันจะพูดโกหกกับพวกนายไปซะแล้ว แค่เรื่องนิดเดียว มันก็จะทำให้เกิด monster ขึ้นมา นี่นาย ในเรื่องมั่วหรือเปล่า เอ้ย เราก็มั่วหรือวะ คำโกหกคือ monster ร้าย เสียงเพลงหลอนมากครับ ถ้าไม่มีเสียงเพลงนี้ก็ มันจะสนุกมากเลยทีเดียว อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมมันต้องมีเสียงเพลงนี้ นั่นเจอคน นี่เธอ อ๋อนี่ผู้หญิงคนนี้เราต้องตาม อ้าวมันกลายเป็นแกะ เฮ้ย มันไม่เกี่ยวอะไรแน่เลย แกะ ถ่ายรูปภาพจริง อ๋อ ผมพอเข้าใจในเรื่องนิดหน่อยแล้ว อ๋อ ผมเข้าใจในเรื่องทุกอย่างแล้วครับ ทุกอย่างเลย แล้วบอกตอนจบ โปเกมอนยังไม่จบเลย มัน มีช่องด้วย ไปไม่ได้ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ให้ตูนไปวนมาอย่างเงี้ย เพื่ออะไร เตอเลเตอ ลองขึ้นไป ไม่เจอใคร ห้องที่สองต้องมีใครอยู่แน่นอน เอา เอ้ย คอยช่วย อ๋อ ไม่มีใครอีกแล้ว ห้องนี้ละ ไม่มีคน โฮโฮโฮ เฮ้ย อะไรอะ มาคุยเลยตรงนี้ เจออะไรอะ อ๋อ ที่ตู่กลายเป็น เลยเหมือนตัวเป็นผู้มีมังกร อลัมเลิศ คนนั้นเกิดอะไรที่บนแห่งนี้แน่นอน จะบอกตอนจบ มันต้องมีอะไรสักอย่างสินะ นี่ ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย หมายความว่าไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง แกะเอ้ย
อะไรตือ
เหงา อย่าบอกให้เราเป็นเล่นเป็นแกะ เราเลยเป็นแกะ